สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับมุกอีกแล้วนะคะกับช่องของ Mook Berry Channel ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำใบหน้าที่หมองคล้ำโทรมแล้วก็มีริ้วรอยเยอะๆนะคะ วันนี้มุกก็มีตัวช่วยที่จะมาแนะนำค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็คือวิตามินผิวขาว WP ค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะ คนที่ไม่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำก็สามารถที่จะทานได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มน้ำยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ยังช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวลื่นด้วยค่ะทุกคน และตัวนี้นะคะที่สำคัญเลยเขาจะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องผิวดำแดดดำคล้ำหรือว่าดำกรรมพันธุ์นะคะ ตัวนี้ช่วยได้เร็วมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งเทียบดูนะคะทุกคน คือเมื่อก่อนนะคะ ตัวมุกคือดำคล้ำแล้วก็โทรมมากๆเลยค่ะทุกคน เทียบดูได้เลยนะคะ สำหรับวิตามินผิวขาว WP ตัวนี้นะคะ ส่วนประกอบหลักๆของเขาเลยก็คือสารสกัดจากธรรมชาติเกรดพรีเมียมนะคะทุกคน ซึ่งปลอดภัยมีอย.นะคะ แล้วก็เขายังมีคอลลาเจนถึง 3 ตัวด้วยกันเลยนะคะ ที่จะช่วยเติมเต็มผิวของเราให้ชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มน้ำยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเราลื่นด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยช่วยเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะมีผิวที่เด็กแล้วก็ใบหน้าที่เด็กนะคะ แนะนำตัวนี้ได้เลยค่ะ และก็วิธีรับประทานนะคะสำหรับใครที่มีวิตามินซีแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทานร่วมกันได้เลยค่ะ ก็จะช่วยทำให้เห็นผลได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ใครที่มีน้ำผลไม้นะคะ หรือว่านมเปรี้ยวนมรสจืดก็สามารถที่จะทานคู่กันได้เลยนะคะ คือจะช่วยเร่งผิวของเราให้กระจ่างใสยิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วยเร่งให้ฝ้ากระจุดดำหายเร็วยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่เคยทานวิตามินหรือว่าอาหารเสริมตัวไหนไม่เห็นผลนะคะ ลองเปิดใจทานตัวนี้ดูนะคะ ซึ่งตัวนี้มุกทานเองค่ะ ทานมา 4 เดือนแล้วนะคะ และใครที่ใช้ครีมตัวไหนที่ไม่เห็นผลนะคะ ไม่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นครีมที่แพงขนาดไหน หรือว่าเคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่ายี่ห้อที่ดีๆนะคะ หรือว่าโฆษณาที่ดีๆ ไม่เห็นผลนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้มุกทานเองแล้วก็เห็นผลจึงนำมาบอกต่อนะคะ ก็หาซื้อได้ค่ะ เดี๋ยวมุกจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อก็เข้ามาคลิกที่ลิงก์ไลน์หรือว่าลิงก์เพจ Facebook ด้วยได้นะคะ